วันนี้ผมพามาอัปเดตตลาดสัตหีบนะครับ ที่หาดดงตาลกุ้งเผานี่กล่องใหญ่ๆกล่องละห้าสิบบาทบรรยากาศโคตรจะดีครับไข่หมึกกระดองครับ แบบนี้หากินยากนะ มันนุ่มมันเยลลี่อ่ะกะเพราลุงสวัสดีครับผม เป็นน้ำตกคอหมูย่างนะ โอ้ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นตลาดนัดหาดดงตาลสัตหีบนะครับวันนี้จะพามาอัปเดตหน่อย สองพันยี่สิบห้า เขาทำใหม่ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับเมื่อก่อนที่ผมมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยตลาดตรงนี้ยังเป็นดินแดงอยู่นะแล้วก็จะไม่มีเขื่อนกั้นน้ำตรงนี้คือแบบแนบชิดติดทะเลเลยตอนนี้ปลอดภัยขึ้นแล้วก็ร้านค้าเยอะขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีร้านอะไรใหม่ๆน่ากินน่ากินบ้างครับผมไปครับ มาเร็วไปหน่อยครับตลาดเขายังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวขอมาเดินเล่นแถวนี้ก่อนที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นหัวตลาดก็จะมีลานนะครับผมไว้สำหรับมาตั้งแคมป์มาปูทรงปูเสื่ออะไรได้หมดเลยตรงนี้โชคดีวันนี้เอาทีโมมาด้วยนะชาผลไม้อุ้ย เปิดปุ๊บทะเลกลายเป็นกลิ่นผลไม้เลยกลิ่นหอมมาก โอ้ยสดชื่นใครเห็นอย่าลืมไปสั่งนะมีส่งออนไลน์ไปที่เพจทีโมเลยเพจแท้คนติดตามเป็นแสนนะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงร้านค้าจะเสร็จดีเดี๋ยวพาเดินดูวิวแถวนี้ก่อนตรงนี้จะเป็นเขตทหารเรือนะครับผมบรรยากาศดีมากวันนี้มีแข่งเรือบงเรือใบด้วยเขาน่าจะมาซ้อมกันปะแนะนำให้มาตอนสี่โมงครึ่งแต่ถ้ามาเร็วจะมีที่จอดแต่ถ้ามาช้าก็หาที่จอดยากมากตรงนี้นะ อ่า มาครับโดบหน่อยก่อนตลาดเปิดนะอเมริกาโน่ honey lemon หน่อย โอ้สดชื่นครับ เอส พี นะ slow bar เมื่อก่อนนี่จะอยู่ข้างในเลยนี่ ตอนนี้อยู่หน้าตลาดแล้วนะครับมาได้โดบก่อนโดบก่อนตอนนี้ตลาดกำลังเริ่มตั้งแล้วครับผมไปขอกินกาแฟอีกสักจิบหนึ่งแล้วเดินเข้าไปเลย มาครับร้านไหนเปิดก่อนผมกินร้านนั้นนะครับประเดิมตรงนี้เลยร้านตำปากเซนะนี่เป็นน้ำตกคอหมูย่างนะ หอมๆเลยของโปรดผมเอง อืมโอ้ ประเดิมด้วยร้านยำปากเซแล้วกัน แต่บรรยากาศดีนะ อืมน้ำตกหมูถ้วยนี้หกสิบบาทนะหมูโคตรเยอะ อืม ข้าวโพดอบเนยนี้สามสิบบาทนะน่าเต็มแก้วอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โห โคตรคุ้มรสข้าวโพดดีเนี่ยเม็ดเต่งๆกรอบๆเลย มาขามาอีกแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเร็ว ครับเลยครับผมโทษนะฮะโทษนะฮะตอนนี้มาตอนพ่อค้าแม่ค้ากำลังมากันนะครับผมนะ อืม นี่เป็นยำมะม่วงปลากรอบห้าสิบบาทคือล้นถ้วยนะเนี่ยได้เยอะมากเขาเรียกว่าเปิดต่อมรับรสด้วยยำมะม่วงปลากรอบนะครับ อืมอืมเฮ้ยนัวปลาร้ามาก นี่ครับข้าวเหนียวย่างนะร้านป้าชิ้นละสิบบาทไม่ได้กินนานขอกินหน่อยฮะอันนี้เป็นไส้เผือกป้าจะมีไส้กล้วยไส้เผือกไส้มันม่วงแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองนะสิบบาทหมูได้อยู่นะหูไส้เน้นๆดูดิเผือกข้าวเหนียวสุดยอด อืมโหอร่อย แค่สองร้านก็จุกแล้วเนี่ยเดี๋ยวข้าวเหนียวป้าเข้าไป วันนี้แดดดีจริงครับผมขอลองเมี่ยงคำบ้างนะฮะอันนี้ไม้ละสิบห้าบาทนะครับผมอันนี้ก็ถุงละสี่สิบห้าเนาะเอาไม้หนึ่งนะป้านะเมี่ยงคำไม้ละสิบห้าบาทนะนี่ โอ้เฮ้ยครบเครื่องมาก เฮ้ยอร่อยมีซอสมีเครื่องมีขิงมีหอมแดงอยู่นี้เรียบร้อยแล้ว ดี อืม ราดน้ำจิ้มหน่อยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเป็นมะนาวแท้ด้วยนี่นี่ครับชิ้นละสิบบาทใหญ่อยู่นะเนี่ยโอ้โห หมูเด้ง เฮ้ยน้ำจิ้มหอมมะนาวเนี่ยเขาบอกใช้มะนาวแท้ด้วยอันนี้เป็นไส้ไข่เค็มนะครับสิบบาทเหมือนกัน อืมอืม เฮ้ยอิ่ม น่าเลยอ่ะไม่กี่ร้านคืออิ่มแล้วเนี่ยตอนนี้ ของเธอกินน้ำจิ้มผสมนะผมจะราดหวานลงไปก่อนต่อด้วยซีฟู้ดนี่เลย นี่ครับเป็นไข่หมึกทอดชุดเล็กนี่สี่สิบบาทก็เยอะอยู่นะเนี่ยห่างหายไปสามเดือนนะกับการกินอะไรแบบนี้ อืมกินแล้วร้อนแล้วมันหอมนะมันหอมกลิ่นไข่ไข่หมึกที่แบบทอดเราบนกระทะเกรียมๆอ่ะเอ้ยอร่อยหอมเลยหอม หอมกลิ่นกระทะแล้วข้าวคั่วเวลานี้น่ากินร้านข้าวเหนียวบูด อ๋อนี่เป็นหมูแดดเดียวราดกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมเจียวแล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยโหน่ากินนะเนี่ยราดจิ้มแจ่วเลยครับผมโอ้นี่ครับของละห้าสิบ สำหรับกระเทียม อืมกระเทียมกรอบมากเข้านะเป็นหมูแดดเดียวอ่ะทอดแล้วก็มาราดกระเทียมอีกทีนึงอร่อยมาก อืม แซลมอนย่างครับผมนี่ไม้เท่าไหร่ฮะ
ไม้ยี่สิบครับ
ยี่สิบบาทหมุนหอมมากให้ผมสองไม้ครับ มาละยี่สิบนะนี่มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นเอ่อซอสเทริยากิ ขอกินของแซ่บๆก่อนนี่ฮะให้ย่างมากรอบๆเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ อืม อืม ผิวกรอบบางๆเออต้องอย่างนี้แหละอร่อย อืมอันนี้ซอสเทริยากิ ย่างมาเกรียมๆกรอบๆอืม ดี ไปต่อ เป็นสาคูหมูนะแล้วก็มีปากหม้อด้วยชุดนี้สามสิบห้าบาทสองอย่างถ้าเกิดหนึ่งอย่างก็สามสิบบาทป้านี่เป็นตำนานมานะขายมานานมากแล้วป้าบอกนับอายุไม่ได้แล้วสุดยอด โหร้อนอร่อยไส้ดีมากสาคูดี อร่อย มาครับจ่าเซียนหอยทอดนะนี้เขามีผัดไทยด้วยเป็นจ่ามาจากในกรมนี้เลยครับผมแป้งเขาดูกรอบมากเลยนะเนี่ยดิไม่อร่อยไม่คืนตังค์ด้วยร้านนี้มาได้ อืมหอยทอดเนี่ยสูตรเขาจะต่างกับที่อื่นนะเขาจะเป็นเกล็ดแป้งมาแล้วมันจะแบบว่ากรอบแบบร่วนๆไม่แข็งจะกรอบเลย อืมดูดิ นี่ครับร้านนี้ไม่คืนตังค์นะแป้งล้วนๆด้วยนะฮะนี่ดู ไข่ไม่มี หอยหายไปเลยหมดเนี่ย หอยหอยอยู่ข้างล่างนี่นี่ห้องอะไรห่ออะไรนี่ครับม้วนหน่อยม้วนแป้งเขาหน่อยเออสูตรเขาแปลกอยู่นะเพิ่งเคยเห็นแต่อร่อยนะเนี่ยดูดิ อืม อืมอืมรอผม นี่นะย่างเรียบร้อยเต่งมากราดน้ำจิ้มหน่อยไม่อยากราดเยอะเขาบอกว่าน้ำจิ้มเผ็ดดูโอ้โหเขาบอกเป็นไข่หมึกแท้ด้วยเดี๋ยวลองชิมหน่อยฮะ ตัวนี้แปดสิบ อืมให้นวดก่อนอืม อืมหายแน่นมาก อืม ต่อครับผมมา let's go นี่ครับตอนนี้อยู่ร้านกุ้งเผากุ้งนึ่งแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลานะร้านป้าประจำป้าตุ๊กตอนนี้อยู่ริมทะเลแล้วนี่นี่เดี๋ยวให้ดูกุ้งเผานี่กล่องใหญ่ๆกล่องละห้าสิบบาททุกกล่องห้าสิบแล้วป้า อ๋อกุ้งสดกุ้งแช่ห้าสิบหอยแมลงภู่ถุงละยี่สิบริมทะเลแบบนี้ครับผมมาหยิบได้เลยหอยนางรมจะเอามายงมายำก็ห้าสิบบาทแล้วป้าราคาเดียวหมดเลย เฮ้ยสุดยอดนี่ครับแกะกุ้งเรียบร้อยนะเดี๋ยวขอราดมันกุ้งหน่อยโอ้โหราดไปหน่อยอย่างเงี้ย ทำๆเพื่อความฟิน น้ำจิ้มไม่ต้องโหป้ากุ้งสดไม่น้ำจิ้มไม่ต้องเลย เนื้อหวาน หัวมันอยู่แล้วดี กุ้งแบบว่าสดมากเนื้อเต่งนะน้ำจิ้มไม่ต้องอ่ะเนี่ยบอกเลย นี่หอยแมลงภู่ชุดนี้ยี่สิบบาทไปครับน้ำจิ้มป้าหน่อยครับป้าบอกว่าแซ่บมากมะนาวแท้ด้วยนะตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นแล้ว อืมสุดยอดเลยป้าอร่อยเหมือนเดิมปลาตกนะครับผมมาได้ในปลาตกคนนี้จำหน้าจำหน้าไว้นะของสดของดีนะราคาถูกด้วย ไปเดินดูกันต่อ มาครับทอดมันหน่อยนี่ทอดมันอะไรครับเนี่ยปลาอินทรีนะชุดเท่าไหร่ครับอันนี้
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนี่มันมีสองฝั่งนะฝั่งริมทะเลกับฝั่งนี้มาเดินให้ครบนะครับผมไหนให้ดูนี้ทอดมันทั้งทอดใหม่ๆร้อนๆเลย นี่ อืมเป็นทอดมันที่เนื้อเด้งมาก แน่นแล้วอ่ะ ขายเป็นลิตรอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ถุงหนึ่งก็คือลิตรหนึ่งเลยเหรอเท่าไหร่ฮะ
ใช่ สามสิบเก้าบาทค่ะ
จัดมาครับผม โอ้ เดี๋ยวนี้เขาขายอย่างนี้แล้วนะ ขายโค้กถุงเป็นลิตรนะตอนนี้ มาจ่อให้ผมหน่อย สามสิบเก้าบาท โอ้ อืม สดชื่น อืม อ่า นี่ครับร้านนี้ขายดีมากเป็นสับปะรดทอดนะทอดกันไม่ทันเลยนี่วงใหญ่ๆแบบนี้นะครับสี่ชิ้นห้าสิบบาทขอชิมหน่อย อืมโอ้เฮ้ยเขาใช้สับปะรดแบบฉ่ำมากเอามาทอดนะทอดกรอบๆเลยเขาบอกทอดทั้งสองรอบแป้งสองชั้นข้างในเป็นแป้งนุ่มๆข้างนอกอะแป้งมันจะกรอบนะเดี๋ยวดูไซส์ข้างในหูดูดิสับปะรดฉ่ำมากอะไอ้นี่ดีอะเนี่ย อืมอันนี้จำปาดะเขาบอกเป็นขนุนขนุนจากทางใต้อืม อ๋อเออว่ะแต่เนื้อข้างในฉ่ำมากอ่ะดูดิไม่มีชื่อร้านนะก็มาดูอ่ะสุดยอดอ่ะอร่อยมากผมรอสับปะรดอยู่ชุดหนึ่งพอที่สั่งไว้เขาทอดไม่ทันจริงๆที่นี่ ไอ้น้องยอดตื่นแล้วนะครับตอนแรกหลับอยู่ในรถตื่นลงมาก็จะกินหม่าล่าเลยเหรอลูกนี่อ่ะปลาเลยยอดพอแล้วบาท เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้นะขนมใบบัวคืออะไรแต่ถ้าบอกว่า ยู เอฟ โอ น่าจะรู้ยอดกินขนม ยู เอฟ โอ ไหมลูกอ้าม อ๋อเป็นยายยายบัวอย่างนี้อืม ยอด หน่อเบือใบเตย หนุบหนับอะไรไม่หวานมากอร่อยดี กะเพราลุงสวัสดีครับผมเอกลักษณ์ลุงเลยคือแบบผัดมาหอมๆนี่เป็นพริกขี้หนูนะน้องยอดเป็นกะเพราทะเลกะเพราทะเลเท่าไหร่ลุงอันนี้
อันนี้กะเพราทะเลแปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาทหมูหมึกกุ้งผมอ่ะ
หมูหมึกกุ้งก็หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยเอารวมหนึ่งร้อยชอบมากนะกะเพราลุงอาจจะใส่เป็นพริกขี้หนูนะครับแล้วก็ผัดกะเพรามาหอมๆเลยอย่างนี้เลยเห็นไหม อืม โอเคเป็นไงอร่อยไหมเอกลักษณ์กะเพราลุงคือกะเพราชัดนะ หอมกะเพราจัดจ้านถึงใจ อืมลุงเวลาลุงผัดอ่ะมันจะเป็นน้ำคลุกคลิกนะเราบนข้าวผัดไม่แห้งเกินไปชุ่มฉ่ำ นี่ไข่ไม้อะไรนะห้าสิบบาทคือถูกมากนะเอาสี่ไม้ครับผมไข่หมึกเป็นหมึกไข่กระดองนะครับผมสี่ไม้เต็มถ้วยนี่คือสองร้อยหากินที่ไหนไม่ได้นะครับแล้วก็มีหมึกไข่ครับผมนี่ตัวละเจ็ดสิบนะครับผมหมึกไข่อันนี้น้ำจิ้มเขามีสองสูตรนะนี่เป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับก็จะเป็นพริกเหลืองมีมะเขือเทศราชินีด้วยแล้วก็ใช้มะนาวแท้นะดูดิอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับใช้พริกขี้หนูสวนเอกลักษณ์คือมีมะเขือเทศราชินีด้วย น้ำจิ้มนะครับผมนี่ เขาบอกให้ราดผสมนะผสมซีฟู้ดหน่อยบอกจะอร่อยมากนี่โอ้โห จัดมาแล้วผมถ้วยนี้สามร้อยไม้นี้นี่คือร้อยสี่สิบบาทนะ หมึกไทยอร่อยที่สุดแล้ว the best หมึกไข่นี่ที่เขาย่างมาฉ่ำมากนะไม่ได้ย่างแห้งจนเกินไปแต่ผิวหมึกข้างนอกอ่ะจะหอมและแห้งแต่ข้างในชุ่มฉ่ำนะครับอันนี้ดี อืมอร่อยไข่หมึกกระดองครับแบบนี้หากินยากนะแล้วยิ่งมาละห้าสิบบาทคือหาที่ไหนไม่ได้แล้วปกติที่ผมเคยซื้อกินน่ะแค่ไข่หมึกกระดองอย่างเดียวอะมาละร้อยนะแต่นี่มาละห้าสิบบาทคุ้มมากนะ อืม มันนุ่มมันเยลลี่อ่ะแล้วประเด็นคือย่างเตาถ่านด้วยโคตรอร่อยการันตีเลยจริงๆร้านค้าเขาอ่ะจะสลับหมุนเวียนล็อกนะแต่ละอาทิตย์จะล็อกจะไม่เหมือนกันแต่ว่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละก็เดินหาเอา
ขนมปังปิ้งค่ะ
อ่าทอดมันกุ้งนี่กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละห้าสิบบาทครับ ค่ะต๊อกบกกีร้อนๆเลยจ้า ข้าวห่อสลัดเกาหลีห่อละห้าบาท
ใหญ่มากพี่เนี่ยนี่ก้อนเท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อย มาครับผมตอนนี้น่าจะถึงครึ่งตลาดนะครับตอนนี้
อีกอีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวจะถึงครึ่งแล้วนะเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ขายดีไหม
ดีพี่
ดีนะตลาดดีทุกอย่างก็ดีครับผมนะมาเดินกันได้อันนี้เหมือนเดิมไก่ทอด
ไก่ทอดหม้อเมืองย่าค่ะ
ไก่ทอดหม้อเมืองย่าปีกไก่เมืองย่านะครับ
เจ้าแรกเจ้าแรก
ทอดหม้อด้วยอ่า อืมโอ้ยอร่อยเหมือนเดิมแป้งเขาจะกรอบบางๆแต่ข้างในอ่ะไก่ฉ่ำแล้วก็หอมเลยหอมเครื่องหมักกระทงกระเทียมอะไรเงี้ยดี อืม อร่อยมุ่งหน้าสู่ครึ่งตลาดจริงๆที่ตลาดเนี้ยมีครบทุกอย่างนะเป็นฟงเป็นไฟซูชิไข่เจียวบุฟเฟ่ก็มีนะตักไม่อั้นเหมือนตลาดจะใหญ่ขึ้นด้วยนะที่นี่เฮ้ยดียำเยิมมีหมดเลยไก่ย่างบางตาลก็มี แกงเห็ดบุฟเฟ่นะครับอันนี้คือหยิบอะไรก็ได้ก็ใส่ในนี้ใส่ในถ้วยเขาจะมีจานให้ใส่ บาท ไปครับอันนี้เป็นกุ้งแช่บวกแซลมอนนะกุ้งกับแซลมอนดองชุดนี้ร้อยหกสิบบาท อืมน้ำจิ้มดีนะ อืม มาครับจะถึงครึ่งตลาดแล้วครับนี่โดบไข่หน่อยไข่นกกระทามาแล้วสิบบาท อืม อืมสุดยอด ตอนนี้เดินมาถึงกลางตลาดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดบริการให้เช่าเก้าอี้กับเช่าเสื่อนะสำหรับใครที่ไม่เอามาแต่ได้แต่ว่าใครเตรียมมาเนี่ยก็มากางเองได้นะปูได้เลยนั่งเองได้เลยครับผมตรงนี้ราคาไม่แพงนะเช่าตัวละสามสิบบาทเองอะ แถวนี้ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะเออ สุดยอด ที่จอดรถตรงนี้ตรงไหนครับถ้าเกิดที่จอดรถอ่ะ อ๋อ อ๋อจะมีร้านให้จอดฟรีถ้าเกิดใครมาเนี่ยเลยเซิร์ฟเฮาส์นะมันจะมีร้านหมูกระทะร้านหนึ่งแล้วก็เลยไปจอดได้นะมีห้องน้ำบริการด้วยตรงนี้อ่าวดงตาลนะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมพาเดินดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะมาเดินตั้งแต่บ่ายสามขึ้นด้วยหกโมงเย็นแล้วเพิ่งถึงครึ่งตลาดแต่ละร้านน่ากินมากเลยเนี่ย ไก่ย่างตะไคร้หอมๆใหญ่ยาวมากครับไส้กรอกจัมโบ้ได้นี้มีรูปดาราดังอยู่ด้วยเจ้าเก่าของแท้ดูรูปซะก่อนก็เป็นแมงกะพรุนพ่นไฟเหมือนเดิม โอ้นี่น้ำจิ้มแบบว่าข้นมากนะน้ำจิ้มแมงกะพรุนที่นี่เป็นน้ำจิ้มถั่วนี่ของโปรดเลยเนี่ยและนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่เลยข้นๆเลยสูตรมะนาวแท้เหมือนกันไปครับร้านน้ำจิ้มเลยครับเริ่มที่ซีฟู้ดก่อนนะ แล้วน้ำจิ้มถั่วครับผมนะโอ้โหดูดิเหมือนเดิมครับมาต้องกินนะ แมงกะพรุนพ่นไฟฮะนี่น้ำจิ้มถั่วของโปรดบอกเลย อืมแซ่บเหมือนเดิมครับผมนี่ อืม อืมหอมงาหอมถั่วรสชาติเนี้ยโดนใจผมสุดแล้ว อืม อืม จะบอกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งตลาดที่บรรยากาศโคตรจะดีครับบรรยากาศดีมากๆตอนเย็นๆนะอยู่ที่สัตหีบเองครับผมอ่าวดงตาลสัตหีบนะดูไมโลไมโลหน้าโรงเรียนด้วยไม่ใช่ไมโลธรรมดารสชาตินี่แหละครับที่คิดถึงกัน อืม โอ้ ของหวานหน่อยขนมครกป่าวุฒินะทองหล่อเจ้าเก่านี่ผิวบางกรอบมากนี่มันกินได้แค่จับแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยแต่อร่อยผิวบางกรอบมากต้องมาลองไปเดินต่อครับผม ครึ่งทางแล้ว นี่ครับได้นี่มามุม food truck เมื่อกี้นี่นะเป็นมันฝรั่งเส้นสดมันคือเฟรนช์ฟรายแหละแต่ว่าเป็นเฟรนช์ฟรายในรูปแบบเส้นนะอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะผมเพิ่งเคยเห็นเมื่อปีที่แล้วมั้งมันจะเป็นแบบที่หมุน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 นะรุ่น prototype เขาอาจจะเป็นไอสว่านนะไปหมุนให้มันเป็นเส้นแล้วก็มาทอดนะนี่ดูดินี่คือเฟรนช์ฟรายเส้นนะครับผมไปดูข้างหลังมันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยแล้วทอดกรอบมา โอ้กรอบมากอร่อยเหรอ เหมือนจะไม่กรอบน่าจะกรอบเลยกรอบเบากินง่ายเลือกชีสเลือกอะไรได้หมดเลย อืม
แต่เก็บมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป หลงรักคน
สุดยอดครับน้องขยันมากครับผมนะหาเงินไปโรงเรียนเองสุดยอด ตอนนี้เดินมาสู่ตลาดแล้วครับนี่มีโซน food truck food truck ก็ยาวอยู่นะเนี่ยยังเดินไม่สุดที่ดูเลยฮะมาได้ตลาดอ่าวดงตาลสัตหีบนะครับสุดยอดมากบรรยากาศดีโคตรๆอย่าลืมไปแวะร้านทีโมนะชาสดชื่นแล้วก็มาที่นี่นะฮะดีดีดีเฮ้ยมีแมวด้วยมีแมวยักษ์ด้วยข้างหลังสุดยอดน้องยอดจะชอบโอ้แมวตัวโคตรใหญ่อ่ะ ขนมครกอร่อยจริง